ตุ๊กกี้ทนไม่ไหวต่อสายตรงนิกกี้พร้อมตั้งชื่อให้ใหม่หลังเห็นโพสต์ สืบเนื่องจากประเด็นร้อนฉ่าตอนนี้หลังจากที่นักแสดงสาวก้อยอรัชพรโพสต์ภาพนายกผ่านสตอรี่ไอจีพร้อมระบุข้อความว่าคนอื่นไม่ใช่แบบท่านนะคะที่อยู่บ้าน สิบสี่สิบห้า วันเฉยๆแล้วมีเงินใช้นะคะต่อมาเอ๋ปารีณาไกรคุปได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่า แฮชแท็ก อยู่บ้าน สิบห้า วัน ใครๆก็รู้จักใบเฟิร์นกับนิกกี้ณฉัตรเพราะสองคนน่ารักแต่เป็นได้แค่คู่จิ้นเพราะคนมันแรดมักจะชนะคนดีแล้วพอพูดชื่อก้อยทุกคนจะนึกถึงก้อยรัชวินดาราหน้าหวานที่ขยันทำความดีก้อยอรัชพรคือใครดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่จึงได้เล่นเป็นแค่ตัวตลกแอดตลกหกฉากและเธอคือใครตกอับหรือไม่จึงต้องมาโหนพลเอกประยุทธ์ดังเมื่อหมอแพทย์พยาบาลขอให้ทุกท่านอยู่บ้านพลเอกประยุทธ์ก็ขอให้ประชาชนที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อสัก สิบห้า วัน Work from home ไม่อยากล็อกดาวน์ก้อยอรัชพรก็รีบออกมาพูดว่าคนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านอยู่บ้าน สิบห้า วันก็มีเงินใช้เป็นการพูดให้ตัวเองดูแย่เป็นคำพูดของคนไม่รับผิดชอบต่อสังคมก้อยคงไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยแค่ไหนแล้วพลเอกประยุทธ์พูดเรื่อง work from home เข้าใจไหมส่วนคนมากมายที่จำเป็นต้องออกไปทำงานเขาก็ไม่ได้แขวะฝากนิกกี้รีบตีฐานทัพให้แตกแล้วแยกย้ายด้วยความหวังดีจากพี่เอ๋ปารีณาต่อมานิกกี้ได้เคลื่อนไหวถึงเอ๋ปารีณาผ่านอินสตาแกรมระบุว่าถึงพี่ปวีณาไกรทองผมชื่อนิกกี้ณฉัตรครับขอบคุณครับล่าสุดตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านทนไม่ไหวเห็นโพสต์หนุ่มนิกกี้ปุ๊บต่อสายตรงวิดีโอคอลทันทีพร้อมทั้งแคปหน้าจอโพสต์ผ่านอินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามกว่า สี่ ล้านคนระบุแคปชั่นว่าที่หนึ่งในใจเสมอนิกกี้ณวัฒน์ทำเอาเพื่อนพี่น้องและแฟนๆแห่เข้ามาแซวชื่อใหม่นิกกี้ณวัฒน์จำนวนมาก